สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูจุด spot ฟาร์มของ Darkwood นะครับ จะเป็นแถวๆนี้เลย
ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านเติมเกม Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ด้วยระบบ Official นะครับ มีแอดมินบริการดูแล 24 ชั่วโมง และตอนนี้เกมที่รักหรือเกมที่เรารักนั้นก็ได้พร้อมให้บริการแล้ว ใครอยากจะเติมเป็นล้านเลยเหรอพี่ก็จัดไปเลยเลยครับพี่ชาย เราจะเติมกันเป็นล้านไปด้วยกัน โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ ไปลองเติมกันเลยสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ @richmanshop นะฮะ มีแอดข้างหน้านะครับ และตอนนี้เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ด้วยนะครับ จะเติมเกมก็ได้หรือซื้อบัตรเติมเกมก็ดีนะครับ สามารถซื้อบัตรในเว็บบัตรเลเซอร์โกเพื่อไปเติมเองได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook ของ Richmanshop เลยนะครับ
แถวๆวาร์ปมา Darkwood ใช่ไหมจะเป็นโซนเนี้ยถ้าวิ่งดีๆมอนมันจะเกิดทัน แต่เมื่อกี้เหมือนมีคนมาซ้อน map ผมเนี่ยอยู่ช่วงนี้ โอ้โหอย่างโหดเราจะฟาร์มแบบชิวๆครับ มอนมันจะเกิดทันเราคนจะน้อย แต่ว่าถ้าคลิปออกไปไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่า เนี่ยครับมอนมันจะเกิดช่วงเนี้ยเยอะอาจจะ stack มอนไม่ได้ขนาดนั้นอะแต่ว่าก็ฟาร์มได้อยู่ครับ ตรงนี้แบบอยากใครอยากแบบหลีกเลี่ยงคนนะครับ ก็ มาวิ่งตรงนี้ได้นะครับ ประมาณนี้มันก็จะมีแบบพวก buff พิเศษเกิดตาม map บ่อยครับ แต่ก็ยังพอมีคนอยู่บ้างนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย เนี่ยครับมันจะเกิด ตรงนี้เสร็จเราก็กลับไปตีตรงนี้เกิดไวครับ เกิดไวจัดๆเมื่อมันเกิดไวเราก็จะฟาร์มได้ไวครับเนี่ยครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ หน้าฟาร์มใน Darkwood นะครับ เป็นจุดเล็กๆเนี่ยครับ loop อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็ฟาร์มได้ครับ ช่วงตรงนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่ายังมีจุดอื่นอยู่ไหมผมลองเดินเดินฟาร์มดูแล้วก็มีตรงช่วงนี้ที่แบบ พอโอเคโอเคหน่อยที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนฟาร์มลูกแก้วได้เนี่ยเห็นนะ มันฟาร์มลูกแก้วแบบคนเดียวได้ชิวๆปั๊บ แล้วก็เนี่ยเกิด รอหน่อยเนี่ยแล้วก็เกิดอีกแล้วเนี่ยก็จะวิ่งประมาณตรงเนี้ยครับช่วงตรงเนี้ยมันจะเกิดไวมากใน map Darkwood นะเบื่อเบื่อก็วิ่งมาเฉดนี้ครับแต่มันจะแค่ตัวสองตัว แล้วก็วิ่งกลับไปจุดเดิมครับ loop ฟาร์มวิ่งผิดก็ชีวิตเปลี่ยนนะครับลองนับ loop วนดีๆอะตรงเนี้ย มันจะวิ่งฟาร์มได้อยู่ครับเนี่ยครับแป๊บเดียว essence drop แล้ว ก็คลิปนี้ก็มา พามาดูแต่ละ map แล้วกันแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไป map ไหนก็รอดูกันนะครับ แต่จริงๆน่าจะมีจุดอื่นอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ